ให้ประกันให้กับบริษัททิพยประกันภัย แล้วเราก็ใน
ต่างๆนะครับที่พบข้อผิดพลาด
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสตม.พร้อมคณะได้สั่งการระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมและกวดขันจับกุมการกระทำผิดตามพรบคนเข้าเมืองพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์อย่างต่อเนื่องรวมถึงการกระทำความผิดกรณีมีการกักตุนสินค้าอุปโภคบริโภคที่ขายเกินราคาซึ่งถือเป็นการซ้ำเติมประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ให้บังเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม 1. สามารถจับกุมผู้กักตุนสินค้าและขายสินค้าราคาสูงเกินควรกองกำกับการสืบสวนปราบปรามกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองและงานสืบสวนด่านตม.ทอ.ในสังกัดได้ร่วมบูรณาการการปฏิบัติงานกับหน่วยงานต่างๆจนนำไปสู่การจับกุมผู้ค้าหน้ากากอนามัยจำนวน6รายในพื้นที่ตลิ่งชันเมืองพัทยาปทุมธานีนนทบุรีและจังหวัดเชียงใหม่ได้ของกลางกว่า 4,150 ชิ้นโดยหน้ากากอนามัยดังกล่าวได้จำหน่ายเกินราคากลางที่กำหนดและไม่มีฉลากโดยหน้ากากอนามัยดังกล่าวอาจไม่ได้คุณภาพในการป้องกันเชื้อโรคเนื่องจากไม่มีอย.และมอก. 2. จับกุมบุคคลซึ่งเป็นเครือข่ายของขบวนการค้ามนุษย์กองกำกับการสืบสวนปราบปรามกองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง2ได้จับกุมหญิงไทยและชายไทยรวม2รายที่เดินทางกลับมาจากประเทศบาเรนในฐานความผิดสมคบโดยตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อไปกระทำผิดฐานค้ามนุษย์ซึ่งเป็นผลมาจากการสืบสวนขยายผลและเฝ้าระวังบุคคลที่เป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการนำหญิงไทยไปค้าประเวณีที่ประเทศบาเรนอย่างต่อเนื่อง
จับกุม ทั้งในเรื่องความผิดพรบข้อ